สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะวันนี้ว่าสิพามากินน้ำพริกปลากระป๋องผัดแห้งค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันนะคะเด้อมื้อนี้มากับข้าวเหนียวกระติบข้าวเหนียวคู่ใจได้ผักอันได้นี่มาพี่น้องกล้วยกล้วยหอมบ่ได้ตั้งใจอันนั้นหรอกค่ะ แต่ว่าต้นมันล้มพี่น้องค่ะก็เลยตัดเอาลองมากินกับน้ำพริกลองเบิ่งเนาะค่ะกล้วยหอมน้อยแต่เสียดายเสียดายค่ะ พี่น้องคะมีถั่วพูมีผักเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มาลองมาละมีคือเก่าค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันค่ะ อืมหิวข้าวเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้หิวข้าวอีกแล้ว <laughs> เฮ็ดเองเนาะค่ะพี่น้องปลากระป๋องผัด นี่ก็ข้าวเหนียวค่ะ มีไข่ต้มมานำเนาะค่ะเนาะอืมมีทั้งผักลวกผักสดพี่น้องค่ะ หลากหลายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวได้แซ่บๆมาเด้อค่ะเด้ออืมหิวข้าวคำใหญ่ๆพี่น้องค่ะ คุยเอาแล้วเนาะค่ะเนาะเอาจกเขามาค่ะข้าวที่เย็นเห็ดออรินจิพี่น้องลวกอืมอืม หน่วยนี้ต้มพี่น้องหน่วยนี้บ่ได้ต้ม มีอยู่สองหน่วยสองแบบ อืม หวานค่ะ อืม ไข่ต้ม อืม อืม บวบเหลี่ยมค่ะ อันนี้ก็ต้มพี่น้อง ลวก สะดุ้งอยู่ค่ะ อืม หวานมากพี่น้องค่ะหวานแห้ง อืม ลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เสียดาย กล้วยหอมหน่อย กับ อืม กล้วยหอมหน่อยเอามากินกับน้ำพริกนะคะพี่น้องค่ะ อืม กรอบ อืม บ่ฝาดค่ะ อืม คือดีแท้ อืม อืม มาละพี่น้อง อืม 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 หอมแขก อืม งามพี่น้อง <coughs> ผักชีลาวมั้งค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม <coughs> แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืมอันนี้หวานใช่ เอาอีกจักหน่อยพี่น้องกล้วย อืม กรอบดีค่ะ มาฝากพี่น้องค่ะอืมเอาลองไปกินกับตำบักหุ่งมาหน่อยเนาะ <coughs> เหลืออีกหลายหวีค่ะแต่เสียดายตอนมันหาข้อมผัด เอาเสือกผูกไว้พี่น้องค่ะ แต่ว่าก็ ใบเริ่มเหลืองแล้วค่ะก็เลยคิดว่าคงบ่รอด อืม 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 แซ่บพี่น้องบ่ได้กินโดนค่ะ อืม <laughs> ซดน้ำพริกวะนะ <laughs> อิ่มค่ะพี่น้องค่ะ อื้อ อิ่มแฮงค่ะมื้อนี้ ทั้งอิ่มผัก ทั้งอิ่มข้าวเหนียว น้ำพริกก็แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ เขาเฮ็ดน้ำพริกเขาก็สิกินผักได้หลายเนาะค่ะเนาะ <coughs> ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ว่าขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้ช่องเอื้อยน้องกินแซ่บค่ะ ขอให้ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรง เฮงๆๆ รวยๆ ปังๆๆนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ